ประเภทของเซลล์แสงอาทิตย์ ประเภทที่ 1 คือ monocrystalline จะมีแผงเป็นลักษณะสีดำแล้วก็มีเวเฟอร์เป็นลักษณะสี่เหลี่ยมจัตุรัสสีขาวตรงรอยจุดตัดของเส้นตรง ประเภทที่ 2 ก็คือ polycrystalline นะครับ ก็จะเป็นสีออกน้ำเงิน แล้วก็มีเส้นตรงแนวตั้งกับแนวดิ่งตัดกัน ส่วนประเภทที่ 3 ก็คือเป็น amorphous จะเป็นสีดำบางๆนะครับ บางครั้งก็จะมีเส้นให้เห็นลางๆ Name plate ของโซลาร์เซลล์มันจะบอกค่าอะไรเราบ้างนะครับ ค่าที่ 1 ก็คือตัวกำลังไฟสูงสุดหรือ Pmax หมายความว่าแผงโซลาร์เซลล์แผงเนี่ยนะครับจ่ายกำลังไฟฟ้าออกมาได้สูงสุด ในรูปคือ 85 วัตต์ ตัวที่ 2 คือ IMP ก็คือกระแสขณะที่เกิดกำลังสูงสุดนะครับ ในรูปคือจ่ายกระแสออกมาได้ 4.98 แอมป์ ส่วนตัวที่ 3 ก็คือแรงดันไฟฟ้าขณะเกิดกำลังสูงสุดก็คือตัว Vmp นะครับ ในรูปคือแรงดันไฟฟ้าจะจ่ายออกมาที่ 17.1 โวลต์ ตัวที่ 4 ก็คือ Open Circuit Voltage หรือ VOC ก็คือตัวแผงโซลาร์เซลล์เราเนี่ยนะครับ ถ้าเรา Open Circuit มันจะจ่ายแรงดันอยู่ที่ 21.5 โวลต์ ส่วนตัวสุดท้ายคือ ISC กระแสไฟฟ้าลัดวงจร ก็คือแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยมันมีขั้วบวกกับขั้วลบ ถ้าเราไปลัดวงจรขั้วบวกกับขั้วลบเนี่ยจะเกิดกระแสไหลในวงจรอยู่ที่ 5.57 แอมป์